สวัสดีค่ะ วันนี้สปอย Silent Witch เริ่มเรื่องเนี่ยเราจะเห็นเหล่านักเวทรวมพลไล่เวทเพื่อสู้กับไวเวลที่เทศมณฑลเคลเบกในราชอาณาจักรรีดิวแห่งนี้กำลังเผชิญกับภัยพิบัติมังกรมานานหลายปี ประวัติศาสตร์ของตระกูลเขาคือประวัติของการต่อสู้กับมังกร แต่ไวเวลเนี่ยไม่ได้จัดการง่ายๆเลย พวกเขาจึงต้องพึ่งเวทมนต์แต่ตอนนั้นเองได้ปรากฏอสูรสีดำยักษ์ใหญ่ มันคือมังกรดำและยังเป็นมังกรภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่เคยปรากฏเพียง2ครั้งเท่านั้น ในประวัติศาสตร์ของราชอาณาจักรรีเดลจากบันทึกในอดีตทั้งสองครั้ง มีเมืองหายไปจำนวนมากเพราะการปรากฏตัวของมังกรดำลูกสาวของตระกูลเขาเนี่ยยังอยู่ที่เมืองนี้ สาวใช้เนี่ยรีบบอกให้คนหนูหนีไป น้องไม่หนีหรอกท่านพ่อและคนของน้องเนี่ยอยู่กันที่นี่ พวกเขากำลังต่อสู้ คนที่เป็นบุตรีอย่างน้องเนี่ยจะทิ้งประชาชนแล้วเอาตัวรอดได้ยังไง ต่อให้น้องต้องสิ้น ก็ขอสิ้นบนแผ่นดินเคลเบก อีกมุมหนึ่งของเมือง มีนักเวทคนหนึ่งปรากฏตัวออกมา หลังจากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดมาที่สาวน้อยคนนี้กำลังหลับอยู่ที่โต๊ะ รวมถึงมีแมวสีดำนอนอยู่บนคานด้วย ระหว่างนั้นก็มีเสียงเรียกโมนิก้าน้องเอาอาหารมาส่งจ้ากำลังฝันถึงหวยเลยเว้ย เปิดประตูมาเจอเด็กสาวตัวน้อย ยกวัตถุดิบมาให้เพียบเลย เดี๋ยวน้องจะขนเอาไปไว้ข้างในให้นะ ที่นี่คือบ้านกลางภูเขา ภาพเนี่ยค่อนข้างสวยมากเลย แล้วน้องแมวตัวนี้ก็ชื่อว่าเนโร่ น้องบ่นว่าที่นี่นรกมาก กระดาษกองเนี้ยทิ้งได้ไหม นี่โมนิก้ารู้หรือเปล่าว่าเมื่อ 3 เดือนที่แล้วน่ะ มีภัยพิบัติมังกรเกิดขึ้นที่ชายแดนตะวันออกด้วย เห็นเขาว่ากันว่าฝูงไวเวลปรากฏตัวในหมู่บ้าน แถมตัวการฝูงไวเวลพวกนั้นเนี่ยก็คือมังกรดำแห่งโวกัน เป็นมังกรในตำนานที่ชั่วร้ายที่สุด แต่ก็แค่นั้นแหละเพราะมี1ใน7นักปราชญ์เนี่ยถูกส่งไปที่นั่นคนนึง อ๋อโมนิก้าอยู่บนเขาคงไม่รู้สินะ ว่า7นักปราชญ์คือเหล่านักเวทระดับท็อป7คนของราชอาณาจักรนี้ แล้วคนที่ไปจัดการเจ้ามังกรดำตัวนั้นก็เป็นนักปราชญ์ที่อายุน้อยที่สุด มีชื่อว่าแม่มดแห่งความเงียบ ที่เขาเนี่ยขับไล่มังกรด้วยตัวคนเดียวเลยแหละ และเธอเนี่ยยังเป็นคนเดียวที่สามารถใช้เวทอวัจนะมนตราได้ NF Streaming รวมแอป Streaming ชื่อดังครบวงจรความบันเทิง เริ่มต้นเพียงแค่ 49 บาท ประหยัดมากกว่า 70%ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงลื่นไหลไม่สะดุดสนุกได้ทุกที่จบครบในที่เดียว ลองเลย NF Streaming น้องโมนิก้าก็รีบหยิบเงินมาแล้วก็ยัดใส่มือทันที ให้เงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ก็น้องอุตส่าห์มาส่งให้ตั้งไกลเลยอะน้องเริ่มสงสัยแล้วนะว่าพี่โมนิก้าทำงานอะไรถึงได้เงินเยอะขนาดเนี้ยอ๋อทำงานเกี่ยวกับการคำนวณน่ะ อ๋อ งั้นแสดงว่าคนที่มาอยู่ในหมู่บ้านเราก็เชี่ยวชาญด้านตัวเลขสินะ อ๋อ และมีเพื่อนร่วมงานพี่มาตามหาพี่ด้วย น้องก็เลยบอกทางให้เขามาที่นี่ นั่นไง มาแล้ว แค่โมนิก้าได้ยินเสียงก็ตกใจทันที อะไรไม่รู้แต่ปิดประตูก่อนเลยจ้า คุณ ลูอิสช่วยเรียกชื่อเขาให้ถูกหน่อยได้ไหม แล้วก็สาวน้อย คุณที่ช่วยบอกทางนะด้วยความยินดีค่ะ คนหล่อยกทำงั้นน้องขอตัวไปก่อนนะคะ น้องโมนิก้าก็พูดตะกุกตะกักนะ คือน้องเป็นคนขี้อายมากแบบมากแบบตะโก ล่ะ ไม่เจอกันนานนะคะคุณลูอิสครับ ยินดีที่ได้เจอนะโมนิก้าเอเวอเรสต์หนึ่งใน7นักปราชญ์หรือฉายาว่าแม่มดแห่งความเงียบ กฎของโลกนี้โดยทั่วไปแล้วเนี่ยการใช้เวทมนต์ของโลกนี้ต้องร่ายมนต์ถึงจะใช้เวทได้ แต่มีอัจฉริยะคนหนึ่งที่สามารถทำสิ่งนั้นขึ้นมาได้ เธอคือน้องโมนิก้า เด็กสาวที่อยู่แต่ในกระท่อมบนภูเขานี้ เป็นหนึ่งใน7นักปราชญ์ผู้เป็นสุดยอดนักเวทของราชอาณาจักรลีดิวหรือก็คือแม่มดแห่งความเงียบนั่นเอง เหตุผลที่ทำให้เด็กคนนี้ต้องเรียนรู้อวัจนะมนตรานั่นก็ค่อนข้างเรียบง่ายและชัดเจนเลย คือน้องเป็นโรคกลัวผู้คน หรือโรคประหม่าเวลาอยู่ต่อหน้าคนที่ไม่รู้จัก แถมยังพูดต่อหน้าคนอื่นไม่ได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่น เวลามีคนมาสอบถามน้องหรือเข้ามาคุยกับน้องนะ น้องก็จะมีอาการเกร็งตัวจนไม่สามารถเปล่งเสียงออกมาได้ หนักสุดก็คืออาเจียนหรือเป็นลมไปเลย ด้วยความขี้อายขั้นแม็กนี่แหละ เลยทำให้โมนิก้าเนี่ยไม่สามารถร่ายเวทต่อหน้าผู้อื่นได้ เป็นสาเหตุทำให้น้องโมนิก้าเนี่ยจะสอบตกเอาวะเดอยู่ๆน้องก็เอ๊ะ ขึ้นมาเลย หากเราร่ายเวทต่อหน้าผู้อื่นไม่ได้เนี่ย ก็คิดเวทที่ไม่ต้องร่ายดิ ถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ยคงพยายามเอาชนะโรคขี้ประหม่าเวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่นใช่ไหม แต่น้องโมนิก้าไม่จ้ะ น้องไปสุด น้องฟังเสียงในหัวตัวเองสุดๆ ก็ในเมื่อพูดร่ายเวทไม่ได้เนี่ย ก็แค่สร้างเวทที่ไม่ต้องร่ายขึ้นมาก็จบแล้ว พรสวรรค์ของน้องเนี่ยเบ่งบานออกมาอย่างเต็มที่ เด็กสาวอัจฉริยะจึงฝึกอวัจนะมนตราจนเชี่ยวชาญ และได้กลายเป็นหนึ่งใน7นักปราชญ์ นี่คือผลพยายามที่หลุดนอกกรอบและไม่เหมือนใคร ตอนนั้นเนี่ยน้องใช้เวทเก็บเหล่าหนังสือกระดาษที่รกอยู่เต็มบ้านโดยไม่ต้องร่ายเวทมนต์เลยสักคำ เมื่อจัดเสร็จแล้วเนี่ยลูอิสก็บ่นๆนะ เจ้ายังใช้พรสวรรค์อย่างสิ้นเปลืองเหมือนเคยเลยนะ คุณเพื่อนร่วมรุ่น โมนิก้าก็ก้มหน้าเหมือนเด็กหนีออกจากบ้านแล้วโดนแม่จับได้อะชายที่ชื่อลูอิสเนี่ยเป็นพ่อมดแห่งเขตแดน สาวชายข้างๆเนี่ยชื่อว่าลิน เขาเนี่ยขอให้ลินเนี่ยช่วยกางเขตแดนกันเสียงให้หน่อย เมื่อกางแล้วเนี่ยจะไม่ได้ยินเสียงข้างๆเลย และคนข้างนอกเนี่ยก็จะไม่ได้ยินเสียงคนข้างในด้วยเหมือนกันว่าพูดอะไร เดี๋ยวนะ นั่นไหมคาถาเวทมนต์ใช่ไหม เอามาเป็นราวตากผ้าแล้ว โอเครู้เรื่อง โมนิก้าเนี่ยรู้ว่าสาวใช้ข้างๆนั้นไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นผู้ระดับสูงแห่งสายลม ลินเบลฟิช นางเองเนี่ยก็ไม่ต้องร่ายเวทมนต์เหมือนกัน นี่ถ้าคนเราไม่ต้องร่ายเวทนะ เธอเองเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องทำอวัจนะมนตราขึ้นมาก็ได้อะอยู่ๆเนี่ยลูอิสก็พูดทำลายความเงียบ เอาล่ะ ที่เขามาในวันนี้ก็เพราะว่ามีเรื่องอยากจะขอร้องนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยมีพระบัญชาลับจากฝ่าบาทให้คอยคุ้มกันเจ้าชายลำดับที่2โมนิก้าก็ถามขึ้นเลย แต่ลูอิสอยู่ฝ่ายเจ้าชายลำดับที่1ไม่ใช่หรอ ใช่ ทั้งๆที่ก็รู้อยู่ แต่พระราชากลับขอให้เขาช่วยคุ้มกันเจ้าชายลำดับที่2ซึ่งเขาก็มีเหตุผลไว้ในใจบ้าง เป็นการคาดเดาพระทัยของฝ่าบาทเอง แต่ถ้าจะให้พูดออกไปเนี่ยคงคิดว่าดูหมิ่นเบื้องสูงอะ่ะ แต่ประเด็นสำคัญอยู่ตรงที่พระองค์เนี่ยบัญชาให้เขาคุ้มกันเจ้าชายลำดับที่2โดยไม่ให้เจ้าชายเนี่ยรู้ตัว เจ้าชายชื่อว่าเจ้าชายฟริก เป็นเจ้าชายลำดับที่2เรียนอยู่ที่โรงเรียนเซเลนเดีย เป็นโรงเรียนประจำ แน่นอนว่าต้องแฝงตัวเข้าไปนะจ๊ะ แต่เขาเนี่ยคงไม่ไหวหรอก เพราะเขาเนี่ยมีชื่อเสียงและความงามระดับนี้ ลินก็เลยช็อต feel ทันทีจ้า มโนมากค่ะเจ้านาย คุณสาวใช้ไม่ได้เรื่องกรุณาเงียบด้วย ซึ่งเหตุผลจริงๆเนี่ยคือโรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนที่อยู่ในการควบคุมของดยุคล็อกฟอร์ด เขาเนี่ยสนับสนุนเจ้าชายลำดับที่2เขาเลยเตรียมสิ่งนี้มาให้ มันคือเขตแดนที่ผสมผสานการรับรู้ถึงอันตราย เป็นเครื่องรางป้องกันทางกายภาพและเวทมนต์ในระยะใกล้ รวมถึงสะกดรอยและส่งข่าวใช่ไหมคะ ลูอิสก็ยกมือให้เลย ใช่ ถูกต้องที่พูดมา เครื่องรางเนี้ยเป็นสิ่งที่เขาตั้งใจสร้างขึ้นมาด้วยใจ เข็มกลัดชิ้นนี้มีคู่ ชิ้นหนึ่งอยู่กับเจ้าชายฟริก อีกชิ้นเนี่ยอยู่กับเขา ที่ต้องให้ไว้แบบนี้เพราะลูอิสเนี่ยจะสามารถเห็นที่อยู่ และรู้การเคลื่อนไหวของเจ้าชายได้ตลอดเวลา โมนิก้าคิดว่าแบบนั้นมันดูเป็นการจับตามองมากกว่านะคะ การติดตามความเคลื่อนไหวของผู้ที่ต้องคอยคุ้มกันน่ะก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่หรอ แต่ถ้าโดนจับได้เขาคงโกรธแน่ๆเลย เน่คุณเพื่อนร่วมห้อง จริงจังไปหน่อยนะเนี่ย แล้วเขาเนี่ยก็มีคำคมมอบให้กับคุณเพื่อนร่วมห้องด้วย แค่ไม่โดนจับได้ก็ไม่เป็นไรหรอก โมนิก้าก็เหวอเลย พี่เขาเนี่ยเป็นเอามากนะฮะเฮียแกก็พูดต่อ เขาได้ฝากเป็นของขวัญไปให้กับเจ้าชายผ่านทางฝ่าบาท เมื่อเจ้าชายได้ใส่เนี่ยอีกวันมามันก็แตก ใส่แค่วันเดียวพัง ตอนที่เขาเห็นว่ามันแตกเนี่ยเขาหลุดขำขึ้นมาเลย มันเป็นผลการที่เขาเนี่ยอดเจอภรรยาตั้ง1อาทิตย์เพื่อทำมันขึ้นมาเลยอะโมนิก้าก็สั่นๆน้องน้องเริ่มกลัวเฮียแล้วนะแล้วเจ้าชายลำดับที่2ปลอดภัยดีใช่ไหมคะ แน่นอน เอาง่ายๆเลยนะ คือองค์ชายนอนหลับไม่เต็มอิ่มเขาก็รีบแจ้นไปหาที่โรงเรียนเลยอะแต่พอไปถึงเนี่ยองค์ชายกลับบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น บอกว่าที่เข็มกลัดพังเนี่ยเพราะไม่ทันได้ระวังตัว เอาล่ะเล่ามาถึงตรงนี้คงเข้าใจแล้วใช่ไหมฮึฮึฮึน้องไม่เข้าใจ น้องไม่เข้าใจอะไรเลย ส่ายหัวจนเกือบหลุดอะได้ งั้นเขาจะบอกให้ช่วยปลอมตัวเข้าไปในโรงเรียนแทนเขา และช่วยคุ้มกันองค์ชายให้ที ไม่ค่ะ ปฏิเสธทันทีเลยทำไมต้องเป็นเธออะก็โมนิก้าไม่ได้ออกงานสังคมเหมือนเขานี่ แถมตอนทำพิธีอะก็ยังก้มหน้าใส่ฮูตลอดเลยไม่มีใครเห็นหน้าเธอเลยนะสิ อินดูน้องอ่ะ อีกอย่างนะคงไม่มีใครคิดว่าเด็กสาวหน้าตาจืดแบบนี้ จะเป็นเจ็ดนักปราชญ์ใช่ไหมล่ะแต่ลูอิสก็ล้อเลียนเนี่ยไม่มีคำว่าแต่ว่านะครับ อีกอย่างนะ อวัจนะมนตราเนี่ยเหมาะแก่งานสายลับในครั้งนี้มากๆ ไม่ไหวอะยังไงก็ไม่ไหวแล้วค่ะ นี่พวกเราเนี่ยเข้ารับตำแหน่งเป็นเจ็ดนักปราชญ์ได้2 ปีละเด้ ระหว่างนั้นเนี่ยงานที่น้องได้ทำแค่ขังตัวเองในกระท่อมนั่งจ้องเอกสารเองไม่ใช่ไง อะไรอะเมื่อ3 เดือนก่อนเนี่ยน้องยังไปป่ามังกรอยู่เลย ลูอิสก็บอกว่าช่วง3 เดือนนี้เขาไปป่ามังกรมาแล้ว10 ครั้งเหมือนกัน ฟังนะ เธอเป็น1ใน7นักปราชญ์ผู้เป็นสุดยอดนักเวทของอาณาจักรลีดิวเลย งานเนี้ยมันเป็นงานที่เหมาะกับโมนิก้าสุดๆ คงคิดแบบนั้นใช่ไหมล่ะ ต่อให้ไม่คิดก็จงคิดแบบนั้นซะ น้องร้องแล้วนะ คือน้องเนี่ยเป็นนักปราชญ์ตัวสำรองค่ะ ไม่มีแต่ เลิกหาข้ออ้างแล้วตกลงซะ เพราะเขาได้รับอำนาจมาจากฝ่าบาทให้เป็นผู้ตัดสินเลือกได้เลย หรือจะให้พูดง่ายๆก็คือคุณเพื่อนร่วมชั้นไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธเลยยังไงล่ะ โอเคยอมตกลงก็ได้ค่ะ แค่นี้แหละ เดี๋ยวเขาเนี่ยจะอธิบายโลของน้องโมให้ฟังนะ เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยมีเด็กสาวกำพร้าอาศัยอยู่ในอารามแห่งหนึ่งของเทศมณฑลเคลเบกน่าบ่งบอกมากว่าสมองเนี่ยไม่รับรู้อะไรแล้ว จิตหลุดไปเรียบร้อย กลับมาก่อน แต่ลูอิสเนี่ยไม่สนใจน้องเลย ยังพูดต่ออีกเคาเตสเคลเบกคนก่อนเพราะว่าเด็กสาวผู้น่าสงสารคนนี้ มีหน้าตาคล้ายคลึงกับสามีที่ล่วงลับไปแล้วของเธอ เธอก็เลยจึงรับเด็กสาวคนนั้นมาเป็นบุตรบุญธรรม เด็กสาวเนี่ยได้รับความอบอุ่นความอินดูจากเคาเตสและเติบโตอย่างมีความสุข แต่ทว่าท่านเคาเตสเนี่ยก็เกิดล้มป่วยและจากไปอย่างไม่หวนกลับ เด็กสาวที่สูญเสียผู้ปกครองไปถูกบุตรีชั่วร้ายของท่านเขาคนปัจจุบันใช้งานเหมือนคนใช้ และเมื่อบุตรีของท่านเขามีกำหนดเข้าโรงเรียนเซเลนเยีย เธอจึงถูกบังคับให้เข้าเรียนด้วยในฐานะผู้ดูแล น้องโมสงสารเด็กคนนั้นจังเลยค่ะ บทบาทนั้นคือของคุณนะ โมนิก้า เกิดการเงียบขึ้นชั่วขณะทันทีฮะ อีหยังก่อนนะ และน้องเนี่ยก็ทำหน้าหลุดลอยตั้งแต่นั้นมาจนลูกพี่เนี่ยต้องใช้อุ้งตีนแมวช่วย น้องพูดได้ด้วยนะ น้องเป็นอสูรรับใช้ของโมนิก้า ชื่อว่าเนโล ก็บอกไปแล้วนี่เนาะ เอาไปซะ อุ้งแมวที่เจ้าชอบไง นี่แน่ นี่แน่ ฟื้นขึ้นมาแล้วเนาะเนาะเนาะน้องเป็นผู้คุ้มกันองค์ชายไม่ไหวอะเนโล เนโลก็แนะนำให้หนีไป ทำแบบนั้นไม่ได้หรอก เดี๋ยวเจ้าลูอิสเนี่ยได้ไล่ล่าเธอไปสุดขอบโลกแน่ๆอะเธอเคยเห็นรอยช้ำจากการต่อสู้ภายใต้ถุงมือคู่นั้นมาก่อนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอนั่นไม่ใช่คนเฝ้าประตูยมโลกสักหน่อย ใช่ เขาเป็นคนน่ากลัวนะ คิดบวกหน่อยสิ เจ้าชายอาจจะหล่อเท่ก็ได้ ส่วนตัวข้าผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยชอบอ่านหนังสือมากๆ ก็เลยรู้เพราะว่ามันเขียนไว้ในหนังสือ เธอไม่รู้หรอกว่าแต่เจ็ดนักปราชญ์เคยเข้าเฝ้าไม่ใช่หรอ ตอนนั้นคงเคยเห็นเจ้าชายมาบ้างแล้วมั้ง ไม่เคยอ่ะ ตอนนั้นน้องหลับตาทำพิธีตลอดเลย นี่ข้าผู้ยิ่งใหญ่ลองคิดดูแล้วนะ แล้วต้องมีคำว่าข้าผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยนำหน้าก่อนพูดตลอดเลย นี่การไม่รู้จักหน้าคนที่ต้องคอยคุ้มกันมันเรื่องใหญ่นะเว้ยหือทำไงดีอ่ะ ซึ่งน้องเป็นอัจฉริยะทางด้านคณิตศาสตร์เลยต้องสงบสติอารมณ์ในการนับเลข แล้วตอนนี้การเดินทางก็ถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อย ลินขอแนะนำให้ลงพื้นดินแบบแปลกใหม่เอาไหม ไม่จ้ะ ที่นั่นก็คือบ้านของลูอิส โรซาลีน เขากลับมาแล้วนะที่รัก ภรรยาก็คือเดินผ่านหลัวไปเลยจ้า ขออนุญาตตรวจสอบการเคลื่อนไหวปกติไม่มีเลือดออกมีภาวะขาดสารอาหารและเลือดจาง อายุเท่าไหร่คะ อายุ 16 ไม่รู้หรอกนะว่าเป็นใครแต่เดี๋ยวจะรักษาให้เดี๋ยวนี้ล่ะ นี่คุณภรรยาช่วยพูดกับสามี ว่ายินดีกลับมาหน่อยไม่ได้ไง การดูแลคนไข้ต้องมาก่อนค่ะ หลังจากการดูแลจบก็ดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาเยอะเลย เราไปทักทายแขกกัน หลังจากนี้โมนิก้าต้องเข้าโลผู้ดูแลบุตรีเขาแล้วนะ ว่าแต่ลูอิสได้ถามพวกเขาหรือยังว่าพวกเขายอมเล่นตามบทหรือเปล่า แน่นอน พวกเขาชอบมากคิดว่าเนี่ยเป็นบทกวีเรื่องเล่าเลยแหละ นี่ได้ยินชื่อเคลเบกแล้วคิดถึงอะไรหรอ อ๋อ น้องไปป่ามังกรให้เมื่อ 3 เดือนก่อนนี่เอง ใช่ เพราะงั้นพวกเขาก็เลยยอมทำตาม เพื่อท่านแม่มดแห่งความเงียบ ไปกันเลยไหม สาวน้อยผมส้มเข้าโลนางร้ายโชว์โมนิก้าทันที เสียงหัวเราะก็คือนางร้ายมาก เมื่อกี้เป็นยังไงบ้างคะ เหมือนนางร้ายเลยใช่เปล่า น้องฝึกออกเสียงแบบนี้ทุกวันเลย โมนิก้าก็ทำตัวไม่ถูก ขอโทษด้วย น้องถอนสายบัวให้ ยินดีที่ได้พบกันเป็นครั้งแรกนะคะ ท่านแม่มดแห่งความเงียบ เธอเป็นบุตรีของตระกูลเขาเคลเบก อลิซาเบธ นอร์ตัน ในฐานะตัวแทนของท่านพ่อและประชาชน เธอขอบคุณอย่างสูงที่ช่วยปราบมังกรดำ เพื่อนร่วมรุ่น ทักทายเขากลับหน่อยสิ โลอิสบอกโมนิก้าเป็นคนขี้อายน่ะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ เพราะเธอรู้ว่าท่านพี่โมนิก้าเนี่ยเป็นคนที่แข็งแกร่งและกล้าหาญ ในวันที่เกิดเหตุไวเวลบุกน่ะ เอลิซาเบธตัดสินใจที่จะอยู่ไม่หนีไปไหน ตอนนั้นเองน้องชายของเธอก็วิ่งมาบอกว่ามีนักเวทมาปราบมังกรดำได้แล้ว เป็นแม่มดแห่งความเงียบ เธอขับไล่ได้ด้วยตัวคนเดียวเลยล่ะ ไม่มีความสูญเสียใดๆด้วย ผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บเป็นศูนย์ อิซาเบลเข่าทรุดอย่างโล่งใจ แต่อยู่ๆเนี่ยเหล่าไวเวลก็เข้ามาโจมตีหมู่บ้านเพราะหลุดจากการควบคุมของมังกรดำ มีตัวหนึ่งโผล่มาที่บ้านของอิซาเบล เหตุการณ์มันเร็วมาก ไวเวลตัวนั้นก้มลงจะมางับอิซาเบล แต่อยู่ๆก็มีแสงพุ่งลงกลางคอพวกมันตุยเลยจ้า แล้วบนฟ้าตอนนี้เป็นพลังเวทของน้องโมนิก้า น้องใช้พลังเวทเพื่อก่อให้เกิดปาฏิหาริย์ น้องโมคิดว่าการไล่คาถาเนี่ยก็เหมือนการเรียงร้อยสมการเวท เป็นศาสตร์ของเวทหรือเรียกอีกอย่างว่าเวทมนต์นั่นเอง อย่างที่เรารู้ว่าคนทั่วไปเนี่ยไม่สามารถใช้เวทได้ถ้าไม่ไล่คาถา แต่น้องโมของเราเนี่ยทำได้ ใช้เวทโดยไม่ไล่คาถา เมื่อประตูเวทเปิดออก วงเวทนับร้อยก็ปรากฏ มีคนแอบมองน้องโมไล่เวทด้วย ก็เป็นหนึ่งใน7สุดยอดนักเวทของอาณาจักรรีดิวเลย จนได้รับฉายาว่าแม่มดแห่งความเงียบ เมื่อน้องโมสั่งปุ๊บ แสงก็พุ่งเข้าโจมตีพวกไวโวทันที ไม่พลาดแม้แต่ตัวเดียว น้องเป็นนักเวทคนแรกในโลกที่สามารถสร้างอวัจนะมนตราขึ้นมาได้ อิซาเบลเนี่ยปลื้มมาก นอกจากจะช่วยเมืองแล้วเนี่ยยังช่วยใช้เวทสายลมเนี่ยพัดไวโวไม่ให้โดนเมือง จนเมืองเนี่ยไม่ค่อยได้รับความเสียหายหนัก แถมจากไปโดยไม่พูดอะไรสักคำ โคตรเท่เลยอะแล้วตอนนี้ยังจะแฝงตัวเข้าไปในโรงเรียนอีก เพื่อไม่ให้คนอื่นสงสัยในตัวท่านพี่ น้องจะกลั่นแกล้งท่านพี่อย่างเต็มที่เลยค่ะ เชิญจดจ่อกับการคุ้มกันเจ้าชายได้เลย นึกถึงแอปสตรีมมิ่งนึกถึงเรา NF Streaming